วันฝนตกชายชราร่างโทรมเดินเข้าธนาคารหรู ไม่มีใครรู้ว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดา ทุกคนหัวเราะดูถูกเพราะเสื้อผ้าเก่าๆ แต่เพียงคำพูดเดียวของเขากลับทำให้ผู้จัดการธนาคารถึงกับนิ่งงัน เขาเป็นใคร ทำไมคำพูดสั้นๆถึงเปลี่ยนทั้งชีวิตของคนในห้องนั้นได้ และสิ่งที่อยู่ในซองกระดาษเก่าใบเดียว มันคืออะไรที่ทำให้ทุกคนต้องน้ำตาไหล เช้าในวันฝนตก เสียงรองเท้าเปียกน้ำกระทบพื้นหินเย็นเยียบ ชายชราร่างผอมเดินเข้าธนาคาร เสื้อผ้าขาดสีหม่นกลิ่นฝนติดกาย ผู้คนเบือนหน้า บางคนหัวเราะเบาๆ แววตาเต็มไปด้วยการดูถูก พนักงานต้อนรับยกคิ้ว เสียงพูดเย็นชา มาทำอะไรคะลุง ชายชราเงียบ สายตาเขามองไปรอบห้อง ห้องโถงหรูพื้นมันวาวสะท้อนภาพเขาเอง เสียงฝนข้างนอกแรงขึ้น เขาก้าวไปข้างหน้า ทุกสายตาจับจ้อง ผู้จัดการเดินออกมา สูทเรียบรองเท้าหนังมันวาว ธนาคารเรารับเฉพาะลูกค้าจริงจังนะครับ ชายชราก้มมองมือสั่นๆของตัวเอง หยดน้ำฝนไหลตามรอยเหี่ยวย่น เสียงเขาเบาแต่ชัดเจน ขอถอนเงิน ผู้จัดการหัวเราะเบา ถอนเท่าไรครับ10 บาท ชายชรายื่นกระดาษเก่าๆ ขอบมุมซีดเหลือง ชื่อในนั้นทำให้ผู้จัดการนิ่งงัน ห้องทั้งห้องเงียบ แม้เสียงฝนก็เหมือนหยุดลง แววตาชายชราเย็นลึก มือผู้จัดการเริ่มสั่น ชายชราเงยหน้าขึ้น สายตาแน่วแน่ นิ่งแต่หนักแน่นเหมือนภูเขา ผู้จัดการมองกระดาษในมือ ชื่อที่ปรากฏทำให้หัวใจเขาเต้นแรง ท่านเจ้าของธนาคาร เสียงกระซิบดังขึ้นรอบห้อง พนักงานเริ่มมองหน้ากัน บางคนอ้าปากค้าง บางคนหลบตา ชายชราไม่พูด เพียงมองไปยังโต๊ะทำงานใหญ่ด้านหลัง สายตาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า ผมแค่มาดู ว่าสถานที่ที่ผมสร้างไว้ จะยังมีหัวใจเหลืออยู่ไหม เสียงเขาแผ่วเบา แต่ทุกคำเหมือนคมมีด เฉือนความหยิ่งของทุกคนในห้อง ผู้จัดการกลืนน้ำลาย หน้าเริ่มซีด พยายามพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงกลับสั่น ชายชราเดินไปยังเก้าอี้รอ เก้าอี้ไม้ธรรมดาที่ดูไม่เข้ากับห้องหรู เขานั่งลงช้าๆ ฝนยังตก กลิ่นดินชื้นลอยเข้ามา หญิงสาวพนักงานคนหนึ่งยกมือไหว้ ขอโทษค่ะลุงหนูไม่รู้ น้ำเสียงสั่นจริงใจ ชายชรายิ้มบางๆ ลูกไม่ต้องขอโทษ ผิดที่เขาที่ลืมว่าคนจนก็มีศักดิ์ศรี ผู้จัดการเดินเข้ามาใกล้ ใบหน้าสั่นเทา ผมไม่รู้ว่าท่านคือ ชายชราตัดบท ไม่ต้องรู้หรอก ถ้าต้องเห็นชื่อใหญ่ก่อนจะเคารพใครสักคน งั้นนายยังไม่เข้าใจชีวิตเลย ห้องเงียบอีกครั้ง มีเพียงเสียงฝนที่เริ่มเบาลง ราวกับฟ้าเองก็ฟัง ชายชราหยิบซองจดหมายออกจากกระเป๋าเก่า สีซองซีดจนแทบมองไม่เห็นตัวอักษร เขาวางไว้บนโต๊ะตรงหน้า นี่คือมรดกสุดท้ายของฉัน เสียงเขาแผ่วลง แต่ทุกคำหนักแน่นราวกับคำพิพากษา ผู้จัดการมองซองนั้น มือสั่น ไม่กล้าแตะ ชายชราหลับตา ภาพอดีตย้อนเข้ามาในใจ วันหนึ่งเมื่อหลายสิบปีก่อน เขายืนอยู่ตรงนี้ ชายหนุ่มยากจน ขอเงินกู้เพื่อตั้งร้านเล็กๆ แต่ถูกปฏิเสธด้วยรอยยิ้มเยาะวันนั้นเขาสาบาน ว่าจะกลับมา แต่ไม่ใช่เพื่อแก้แค้น เพื่อพิสูจน์ว่าความจนไม่ใช่ตราบาปเขาเปิดบริษัทเอง ทำงานหนักจนร่ำรวย สร้างชื่อจนเป็นเจ้าของเครือธนาคารนี้ แต่ไม่เคยลืมวันนั้น เสียงนาฬิกาในห้องดัง ติ๊กตัก เวลาผ่านไปช้าอย่างเยือกเย็น ชายชราลืมตาขึ้นอีกครั้ง นายรู้ไหมเงินมันซื้อทุกอย่างไม่ได้ ผู้จัดการพยักหน้าเบาๆ ครับ ผมเข้าใจแล้ว ชายชราโน้มตัวไปข้างหน้า ไม่นายยังไม่เข้าใจ เพราะถ้าเข้าใจจริง นายจะไม่หัวเราะตอนเห็นคนใส่เสื้อเก่าเข้ามา เงียบ คำพูดนั้นก้องในหัวทุกคน เหมือนลมหายใจหายไปจากห้อง หญิงสาวพนักงานที่เคยยิ้มเยาะก้มหน้า น้ำตาไหลช้าๆ เสียงฝนเริ่มตกหนักอีกครั้ง เหมือนฟ้าร้องให้แทน ชายชราลุกขึ้นก้าวเสียงฝนค่อยๆจางลง เหลือเพียงกลิ่นดินหลังฝนใหม่ ลมพัดผ่านประตูอาคารที่ยังเปิดอยู่ ผ้าม่านสีครีมไหวเบาราวกับโบกมือลา ผู้จัดการยังคงยืนนิ่ง ในมือยังถือเอกสารนั้น หยดน้ำฝนที่ชายชราเดินผ่านตกใส่ปลายนิ้วเขา เย็นแต่ไม่หนาว กลับอบอุ่นแปลกประหลาด หญิงสาวพนักงานคนเดิมยกมือเช็ดน้ำตา เขาจากไปแล้วเหรอคะ ไม่มีใครตอบ มีเพียงความเงียบที่เต็มไปด้วยการสำนึก ผู้จัดการหันมามองพนักงานทุกคน ดวงตาเปลี่ยนไป ไม่มีแววเย่อหยิ่งอีกต่อไป เหลือเพียงความอ่อนน้อม เขาวางเอกสารลงบนโต๊ะกลางห้อง ตั้งแต่นี้ที่นี่จะไม่ใช่ที่ของคนรวยหรือจน แต่เป็นที่ของคนมีหัวใจ แสงอาทิตย์ส่องผ่านเมฆหลังฝน กระทบพื้นหินที่ชายชราเคยเดิน สะท้อนเงาอบอุ่นราวกับยิ้มของเขา เด็กชายคนหนึ่งที่มากับแม่เดินผ่าน หยุดมองป้ายธนาคารใหม่ที่เพิ่งติดตั้ง บนป้ายนั้นมีคำเพียงประโยคเดียว ศักดิ์ศรีไม่เคยมีราคาแต่มีค่าเสมอ เสียงลมพัดเบา เหมือนคำของชายชรายังคงลอยอยู่ในอากาศ ไม่ใช่แค่ในธนาคาร แต่ในใจของทุกคนที่ได้ยิน กลัวคนจนเหรอ คำถามของคุณประสิทธิ์ดังขึ้นทันที เธอส่ายหน้า ไม่ใช่ขมินไม่ได้หมายความแบบนั้น แต่เธอก็ทำ เสียงนั้นนิ่งเรียบแต่บาดลึก ธันวานั่งเงียบ มองทั้งสองคนอย่างหนักใจ บรรยากาศในห้องแน่นอึดอัด มีเพียงเสียงนาฬิกาแขวนที่เดินช้าๆ ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก มินหายใจไม่ทั่วท้อง เธอกลั้นน้ำตาแต่ไม่ไหวอีกต่อไป มินขอโอกาสค่ะคุณพ่อ มินยอมรับว่าผิดมินไม่ควรตัดสินใครจากภายนอก แต่โปรดเชื่อเถอะค่ะมินรักพี่ธันวาจริงๆ คุณประสิทธิ์เงียบ เขามองเธอนานจนมินรู้สึกว่าทุกวินาทีเหมือนชั่วนิรันดร์ แล้วจู่ๆเขาก็ลุกขึ้น เดินช้าๆไปที่หน้าต่าง สายตาเมื่อมองสวนด้านนอก คนเราผิดได้แต่ต้องรู้จักเรียนรู้ เสียงเขาแผ่วลง ฉันไม่ต้องการลูกสะใภ้ที่ดีเพราะอยากได้สมบัติ ฉันต้องการคนที่มีหัวใจดีแม้ในวันที่ไม่มีอะไรเลย มินเงยหน้าขึ้น น้ำตาเอ่ออีกครั้ง แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไร คุณประสิทธิ์หันกลับมาพร้อมรอยยิ้มบางๆ เธอจะมีโอกาสพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งถ้าไม่หนีไปก่อน คำพูดนั้นทำให้มินนิ่ง ในหัวเธอเต็มไปด้วยคำถาม หมายความว่ายังไงอีกครั้ง แต่ยังไม่ทันถาม เขาหันหลังเดินออกจากห้อง ปล่อยให้บรรยากาศอึมครึมคลุมทั้งห้องไว้ ธันวาเดินมาหาเธอ จับมือเธอเบาๆ มินพ่อพูดแบบนี้แปลว่าเขายังไม่ปิดใจหรอก เธอแค่ต้องแสดงให้เห็นว่าเธอไม่ใช่คนแบบที่พ่อคิด เธอมองเขา น้ำตาไหลพรากแต่หัวใจกลับอบอุ่นขึ้นเล็กน้อย คืนนั้น มินนอนไม่หลับ เธอคิดถึงคำพูดของคุณประสิทธิ์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า คนที่มีหัวใจดีแม้ในวันที่ไม่มีอะไรเลย วันต่อมา เธอตื่นแต่เช้าเดินออกจากคฤหาสน์ มุ่งหน้าไปที่ตลาดเช้า เธอเริ่มซื้อของแจกให้คนเร่ร่อน พูดคุยกับพวกเขา ฟังเรื่องราวของแต่ละคนด้วยใจจริง หลายวันผ่านไป ข่าวเรื่องหญิงสาวจากบ้านเศรษฐีที่ออกมาช่วยคนจรจัด เริ่มแพร่ในชุมชน จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังยื่นข้าวให้ชายแก่คนหนึ่ง เสียงเบาๆดังขึ้นข้างหลัง ครั้งนี้เธอไม่เมินฉันแล้วสินะ มินชะงัก เธอหันกลับไป คุณประสิทธิ์ยืนอยู่ตรงนั้น ไม่ได้ใส่สูทไม่ได้แต่งหรู แต่สวมเสื้อเชิ้ตเรียบๆ ในมือมีถุงของข้าวกล่องหลายกล่อง คุณพ่อเสียงเธอสั่น เขายิ้มบางๆ ฉันแค่จะมาดูว่าผู้หญิงที่ลูกชายฉันรัก จะยังยิ้มให้คนแปลกหน้าได้อยู่ไหม มินน้ำตาคลอ เธอก้มศีรษะลง มินขอโทษข้าและขอบคุณที่ มินยืนนิ่งอยู่ตรงหน้าเขา หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกถึงเสียงสะท้อนในอก เธอมองชายชราในชุดเรียบง่ายตรงหน้า คนที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้เธออับอายจนแทบอยากหนีไปให้ไกล แต่ตอนนี้ ในสายตาเธอเขาไม่ใช่พ่อสามีผู้ทรงอิทธิพลอีกต่อไป เขาเป็นเพียงคนคนหนึ่งที่สอนให้เธอรู้จักความเป็นคนจริงๆ เธอยิ้มออกมาทั้งน้ำตา คุณพ่อขอบคุณที่ไม่ตัดสินมินในวันนั้นค่ะ คุณประสิทธิ์หัวเราะเบาๆ ฉันเคยตัดสินเธอเหมือนกันลูก ฉันคิดว่าเธอคงเป็นผู้หญิงอีกคนที่รักแต่เงิน สายตาเขาอ่อนลง แต่วันนี้เธอพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าฉันคิดผิด เขาหยิบข้าวกล่องในมือแล้ว ยื่นให้เด็กเร่ร่อนคนหนึ่ง มินมองภาพนั้นแล้วรู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก แดดยามสายส่องลอดผ่านกิ่งไม้ กระทบผมสีขาวของคุณประสิทธิ์จนดูเหมือนมีแสงล้อมรอบ คุณพ่อมินพูดเสียงแผ่ว มินอยากให้คนอื่นเห็นแบบนี้บ้าง ไม่ใช่แค่ตอนทดสอบใครแต่ให้เห็นหัวใจของคุณพ่อจริงๆ เขายิ้ม ไม่ต้องให้ใครเห็นหรอกลูกแค่เรารู้ว่าทำดีก็พอ ระหว่างที่ทั้งคู่ยืนแจกอาหาร มีชายคนหนึ่งแอบถ่ายภาพจากมุมถนน เขาเป็นนักข่าวท้องถิ่นที่จำได้ว่าชายคนนี้คือเจ้าของบริษัทใหญ่ระดับประเทศ ภาพของคุณประสิทธิ์กับหญิงสาวแต่งตัวเรียบง่าย ที่ยื่นข้าวให้คนเร่ร่อน กลายเป็นภาพไวรัลในไม่กี่ชั่วโมงต่อมา หัวข้อข่าวขึ้นว่า มหาเศรษฐีปลอมเป็นขอทานเพื่อสอนลูกสะใภ้สุดท้ายกลับได้บทเรียนจากหัวใจคนจริง ในเย็นวันนั้น โทรศัพท์ของมินเต็มไปด้วยข้อความ บางคนชื่นชมบางคนประชด แต่สิ่งที่ทำให้เธอยิ้มได้คือข้อความจากธันวา พ่อบอกผมทุกอย่างแล้วนะที่รัก ผมภูมิใจในตัวคุณมาก พรุ่งนี้กลับบ้านเรานะ มินอ่านแล้วน้ำตาไหลอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งความโล่งใจ รุ่งขึ้นเธอกลับมาที่คฤหาสน์อีกครั้ง บ้านหลังใหญ่ที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้เธอรู้สึกเหมือนคนแปลกหน้า ตอนนี้กลับรู้สึกเหมือนบ้านจริงๆ เมื่อเธอก้าวเข้าไปในห้องรับแขก คุณประสิทธิ์นั่งอยู่พร้อมรอยยิ้ม ธันวาเดินเข้ามาจับมือเธอ พร้อมหรือยังที่จะเริ่มต้นใหม่ เธอพยักหน้า มินพร้อมค่ะ